ค่ะสวัสดีค่ะ บ้านสวนสุรีพรนะคะมื้อนี้มาขายของเด้อค่ะ มาขายของอยู่นี่นะคะอยู่หน้าคมทางอยู่ถนนหนทางหาอยู่หากินอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนล่ะพี่น้อง ว่าแต่พี่น้องเฮาลูกสงสารรู้โตนเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากก็ออกมาเด้อจ้า มีบักเขียบสุกค่ะกล้วยหอมค่ะ หอมเขียวใหญ่นะคะ ผู้ใดอยากกินส้มๆค่ะ อยากกินส้มๆหวานๆเปรี้ยวๆปากเนาะค่ะบักม่วงดองจ้า บักจันค่ะ บักจันลูกจันหอมๆค่ะ เป็นยาแก้ลดแก้อ่ากระเพาะอาหารเนาะค่ะ ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนเนาะค่ะ ผู้ใดอยากก็มากินเด้อค่ะ บักจันหอมหวานหวานพี่น้องค่ะ บักเขียบเนาะค่ะ บักเขียบ บักเขียบหรือว่าบักน้อยนาเนาะค่ะก็ขายเนาะค่ะ บักเขียบสุกค่ะ จานใหญ่ๆค่ะ จานใหญ่ๆค่ะ ค่ะยี่สิบบาทนะคะบ่มีหนอนนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้กินเบิดนะคะเนาะคือบักเขียบสิเป็นบักเขียบห่อพี่น้องห่อแต่หน่วยน้อยๆเนาะค่ะเนาะบ่ให้หนอนลงนะคะส้มโอค่ะ ขาวใหญ่ขาวพันธุ์แตงกวาค่ะหวานกรอบค่ะแซ่บแซ่บบ่เป็นน้ำพี่น้องก็ขายคือกันค่ะ ขายในราคาถูกๆเนาะพี่น้องเนาะขายให้พี่ให้น้องกินบ่ขายแพงเนาะค่ะเนาะแม่ค้าก็ใจดีดีซื้อหนึ่งก็แถมหนึ่งทั้งแจกทั้งแถมไปทั่วทีปทั่วแดนผู้ใดอยากก็มาซื้อเบิ่งเนี่ยถุงละยี่สิบบาทกระสอบละยี่สิบบาทค่ะบ่มีหนอนนะคะเนาะค่ะ ผู้ใดอยากผู้ใดอยากได้หมากดิบก็ได้ค่ะเพียดิบๆเอาไปบ่มเนาะค่ะเอาไปทางไกลฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ พี่น้องเนาะก็ได้ค่ะ ค่ะมื้อนี้บ้านสวนสุรีพรค่ะ ค่ะมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า